พามาหว่านแหที่จีน
ฉากสวยมาก โอ้น้ำใสมากเพื่อนๆ โอ้ กลัว เออเว้ยเขาท่าเว้ย จานโอ้โห เดี๋ยววันนี้นะเบิร์ตพามาหว่านแหที่จีน ดูแม่น้ำเขาดิน้ำโคตรเย็น โอ้โห ท่านผู้ชมเยอะมากดูเพื่อนๆ <laughs> ไปกดเลย บาย
1.5
ฉากสวยมาก เราหว่านได้
อืม
โอ้น้ำใสมากเพื่อนๆนี่หว่านแหที่จีนนะ
Made in China
ไทยหน้าเลยครับนี่อันนี้เรามาไกล
อืม
เรามาหว่านแหที่จีนพี่ๆนะ
คิดว่ามีตัวไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะตอดอกแรกหรือเปล่าเนี่ย
อย่าพูดดีกลัว
ถึงพื้นแล้วเนี่ยลึกไหมยุ้ย
เหรอ
ลึกมาก
จริงจริง เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ
ไม่ง่ายนะ
เงียบจัง ก่อน ร้อน
ไปไม่ได้เลย
หนึ่งสอง
แต่หินมันไม่ได้แบบเป็นแท่งๆขึ้นมาไง
อืม
มันเป็นแง่งๆอะไรไม่ใช่เว้ย
ไม่มีเลยลูกพี่
อยากเห็นหน้าปลาจี
โอ้หวานดีนะ
หวานแบบมากเลย หน้าผา
มีรถลงมาด้วย
เอารถดีกว่า
เออ ดูดิ มันจะมีตัวอะไรอะ ไปซื้อที่ตลาดดีกว่า น้ำใสขนาดนี้มองไม่เห็นตัวเลย หมายถึงว่า
มันไม่มีปลา
มันไม่มีปลา
มาหมดแล้วเฮีย แล้วเฮียบอกว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีตัวน้ำอากาศมันเย็น
เออ
อากาศร้อนๆมันเยอะ
มีแต่ใบไม้เห็นไหม
ไม่ง่ายนะเพื่อน มันเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วน้ำมันใสมากอ่ะแล้วแบบ คือมันลึกอ่ะแล้วหว่านสุ่มเหมือนอ่างเก็บน้ำบ้านเราอ่ะเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาตรงไหนบ้างนะมองไม่รู้เรื่องเลย หว่านยากมากพี่ๆน้ำลึกไม่พอนะน้ำใสด้วยแล้วก็เห็น เฮียเขาบอกว่าถ้าอากาศหนาวตอนช่วงนี้จะไม่ค่อยมีตัวนะ ก็ดูน้ำดิใสเห็นพื้นอ่ะคิดดูดิปลามันก็ไม่อยู่นะขนาดว่าแต่เบิร์ดมองอยู่ข้างบนยังไม่เห็นปลาว่ายไปไหนเลย <laughs> ก็ทำฉากให้ดูนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอันนี้ก็ อ่างเก็บน้ำที่จีนนะครับผม
ส่องกระจก ส่องกระจกไหมเห็นตัวเองไหมคะ หนูว่าหนาว
นี่เขาเยอะดีหน่อย
แป๊บเดียว แล้วก็เดินต่อ
มีอีกนะ3ชั้นแล้ว
บันได 1,790 ขั้น ออกกำลังกาย
โอ้ ชั้นสุดท้าย เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปมองดิเขาอย่าไปมองดิ ถ่ายด้วยดิถ่ายด้วย
เร็วทางไง
เฮ้ยเสียวว่ะ เฮ้ยเสียวเฮ้ยกล้าถ่ายเหรอ โอ้ เก่งเก่ง อย่าไปดูอย่าไปดู อย่าไปมองอู้ อุ้ย อุ้ย อย่ามองพื้นไม่กล้ามองกลัวกลัวกลัว กลัว กลัว อุ้ย กลัวมันเป็นแตกหรอก เฮ้ย เก่งอยู่เนี่ยเก่งอยู่เนี่ยโอ้ ตอนนี้มีสัญญาณดีไง
อ๋อ
尊敬的游客您好，
จากตรงนี้
欢迎乘坐天龙滑道，身体坐直，
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นะ
腿伸直，
ก็หมุนสไลด์ไป
手握扶手，
โอเค
脚蹬两边为刹车，
พี่ไปก่อน
ไป
转弯
ผมไปก่อนนะ
เฮ้ยมันจะไปได้เหรอ
ใช่ไม่กล้าเดี๋ยวผม
โอเค
จริงเหรอ
นั่งลงนี้
อ่ะเจ้า
เออเว้ยเขาท่าเว้ย อุ้ยมันดีว่ะ
ไป
ช้า อย่ามาเร็วดิกลัว
游客您好，
หมุนก็ไปข้างหน้า
欢迎乘坐天龙滑道。
อ๋อถ้าจะเบรกก็ใช้มือเบรก
เฮ้ยอย่าเร็วดิเสียว อุ้ยโค้งโค้งโค้ง
โอ้ยมีหักศอกด้วย
ช้าหน่อยช้าหน่อย ตีโค้ง โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โคตรล้ำเลยว่ะ
頭幫你影個相。
เฮ้ยเริ่มเก่งแล้วเริ่มได้ละ เฮ้ยไม่ไป ไม่ไป
转弯处碰到减速，请您带好老人小朋友，祝您游玩愉快。
โอ้
ให้เบิร์ดไปก่อน
ถึงแล้วโอ้ย เป็นไงโคตรมันเลย
ไปรีบลุกเร็วเฮียมาแล้ว
โคตรมันเลย โอ้ย โอ้ มันมากเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ